ได้ยินข่าวว่าเกม FR Legend ได้มีรถอัปเดตใหม่เข้ามา เป็นรถนิสสัน Silvia S15 ใช่ไหม เพราะว่าคลิปก่อนๆมีน้องๆมาคอมเมนต์ในช่องบอกว่ามีรถอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะพี่เกม FR Legend พี่ลองไปทำให้ดูหน่อย โอเคครับ คลิปนี้พี่จะมาทำให้น้องๆนะครับ เพื่อน้องๆเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับรายละเอียดการอัปเดตพี่ก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดสักเท่าไหร่ว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างแต่รู้หลักๆเลยก็คือมีรถเพิ่มเข้ามาใหม่เป็น Nissan Silvia S15 ใช่หรือเปล่า ใช่แน่นอน แล้วก็มีชุดแต่งของรถ 180 SX ครับ แล้วก็มีพวก ท่อที่มันแบบยืดๆยาวๆอะไรออกมาประมาณนั้น อันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่มีรถที่สามารถใส่ท่อนั้นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นพวกสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์ในการแต่งรถอะไรประมาณนั้นผมอัปเดตเข้ามาใหม่ โอเคทุกคนวันนี้พี่ก็จะพาทุกคนไปดู Nissan Silvia S15 นะครับ มาดูกันซิว่าปกติเนี่ยพี่ก็มี S15 อยู่แล้วนะเอาจริงๆนะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันสามารถทำรถอะไรก็ได้เว้ยแม้กระทั่งรถกระบะขนาดรถกระบะไม่มีก็สามารถทำให้มันมีได้ คือถามว่าตื่นเต้นไหมที่ S15 อัปเดตเข้ามาใหม่ เอาจริงๆนั้นพี่ก็รู้สึกเฉยๆครับนะไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะว่าปกติพี่ก็มี S15 คันนี้อยู่แล้วนี่เห็นไหมนี่ปกติพี่ก็มี S15 อยู่แล้วทำไมพี่จะต้องแบบโอ๊ยตื่นเต้นรถอัปเดตเข้ามาใหม่ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าปกติพี่ก็ขับ S15 อยู่ตลอด <laughs> เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะต้องเรียกว่า S15 จีนแดงนะครับแล้วเป็น S15 ที่แปลงเอาแปลงสติกเกอร์เอาจริงๆรถคันนี้มันเป็น Nissan Silvia S14 นะครับไม่ใช่ S15 แต่อย่างใดเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถกันเลยว่ามันมีหน้าตายังไงนะครับ ทุกคนครับไหนอ่ะอ๋อนี่ไงท่านผู้ชมโอ้โหนี่ไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดครับ นี่คือ S15 ตัวเป็นๆแล้วครับผมที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน 0.3.0 ของเกม FR Legend โอ้โหเรียกได้ว่าแบบถูกใจสาย drift กันพอสมควรนะครับ เพราะว่าปกตินี่คือถ้าใครอยากเล่น S15 ก็ต้องแบบไปหาลายมาแปลงใส่รถเอาอันนี้ใช่ไหมแต่คือนี่คืออัปเดตเข้ามาใหม่แล้วครับนะไม่ต้องไปแปลงอะไรมากครับ เอาจริงๆพี่ก็ได้ทำการซื้อ S15 มาแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดู S15 ที่พี่ซื้อมาเนี่ยพี่ได้แต่งอะไรไปบ้าง โอเคเลื่อนไปเลย นี่ไงท่านผู้ชม นี่คือหน้าตา S15 ที่พี่ได้ทำการซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ราคาก็เมื่อกี้เลย 30,000 กว่าบาท แล้วพี่ก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ ซื้อมาก็เปลี่ยนแค่ล้อแค่นั้นเอง แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้ารถคันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไร เพราะว่าตังค์ไม่มีเผื่อน้องสงสัยเฮ้ยพี่ยังเล่นโกงอยู่หรือเปล่าพี่แม่งเป็นตัวอย่างนึงให้น้องๆแบบไม่ดีเลยพี่ เพราะว่าเล่นเวอร์ชันโกงเดี๋ยวน้องๆเขาจะเอาเป็นแบบอย่างนี่ไง อันนี้คือ ID ที่ผมเติมเงินไปแล้วครับ นี่เติมไปแล้ว 400-500 คุณจะมาว่าผมโกงไม่ได้ นะไอ้โกงอะคือผมเอาไว้แบบทำแบบคอนเทนต์เฉยๆแต่คือนี่ตัวหลักของผมนะใครจะมาว่าโกงนะครับดูไว้ด้วยนะครับผมเติมเงินไปแล้วเป็นพันนะครับ ID นี้ดูโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของชุดแต่งรถคันนี้ว่า ชุดแต่งของ S15 ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันมีชุดแต่งอะไรที่สวยๆบ้างครับ โอเคกดเข้าไปที่การ setting ตั้งค่าเลย อันนี้คือเป็นแบบตัวรถที่ยังไม่ได้แต่งใช้ชุดแต่งอะไรเลยเดี๋ยวพี่จะทำการแต่งให้ผู้ชมดูสดมีตังค์อยู่10,000ไม่รู้จะแต่งอะไรได้เยอะ นะ โอเคนะครับผู้ชมนี่ก็จะเป็นชุดแต่งโอ้โหชุดแต่งก็เยอะพอสมควรเลยครับ ปกติรถคันอื่นชุดแต่งไม่เยอะขนาดนี้นะเนี่ย ดูดิโอ้โหกี่อันวะเนี่ยประมาณ10กว่าอันได้มั้งเดี๋ยวเราจะไล่ดูทีละอันเลยครับ อันแรกจะเป็นแบบสต็อกครับแบบเดิมๆอันที่2จะเป็นชุดแต่งแบบ แบบแนวแบบ drift ครับผม Formula drift อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างจะสวยนะด้านหลังก็แบบ โป่งล้อหลังก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าล้อหน้าเยอะเลยเนี่ย โอเคชุดแต่งที่3ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาก็งั้นๆน่ะ ชุดแต่งที่4อันนี้แบบผมชอบนะอันเนี้ย เฮ้ยมันสวยนะชุดแต่งฮะแต่ตูดรู้สึกว่าตูดมันจะเล็กๆไปนิดนึงนะ ก็เข้าท่าอยู่ชุดแต่งต่อไป อันนี้ก็แบบออกแนวเดิมๆเฮ้ยมันต่างกันตรงไหนวะ อ๋อแค่ใส่สเก็ตด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเฉยๆไม่ได้มี ความแตกต่างอะไรมากมายต่อไป นี่เฮ้ยอันนี้มันชุดแต่งที่นาโอกินากามุระใช้อยู่นี่หว่าใช่ไหม เนี่ยคุ้นๆ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันไม่น่าจะใช่หรอกมั้งโอเคชุดแต่งต่อไป นี่เฮ้ยชุดแต่งนี้ผมชอบว่ะ ให้มันต่างกันตรงไหนกับชุดแต่งไออันที่ อันเนี้ยอันที่4เนี่ยมันต่างกันตรงไหนอ๋ออันนี้มันจะมีโป่งอันนี้ไม่มีโป่ง อันนี้มันจะตีโป่งซุ้มล้อหลังกว้างออกมานิดหน่อย ต่อไปชุดแต่ง มันต่างกันตรงไหน อ๋อแค่มีหนามๆมาข้างหน้าเนี่ยนะ อ๋อราคาก็เกือบหมื่นเลย โอเคชุดแต่งต่อไป เฮ้ย อันนี้เอาเรื่องว่ะ มันเนียนตาดีชุดแต่งนี้มันเนียนตาดีดูดิ นะอันนี้ก็สวยไปอีกแบบต่อไป อันนี้ชุดแต่งอะไรไม่รู้คุณผู้ชมว่าอันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยมันมีอะไรไม่รู้ขีดๆด้านข้างนะ มันน่าจะเป็นแบบแอโร่นะระบายอากาศอะไรประมาณนั้น ต่อไปชุดแต่งสุดท้าย ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเลยครับแล้วถามว่าพี่จะซื้อชุดแต่งไหนพี่เล็งไว้แล้วครับชุดแต่งตัวนี้ครับนี่ 2F ครับพี่จะซื้อชุดแต่งตัวนี้เนี่ย พี่รู้สึกว่ามันสวยดีครับ เนี่ยอันนี้แหละเราจัดเลย 9,500 กดไปเลยป๊าบหายหมดตัง 9,000 <laughs> เราต้อง ขออนุญาตท่านผู้ชมเปลี่ยนในส่วนของสปอยเลอร์หลังก่อนครับ สปอยเลอร์หลังรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใส่สปอยเลอร์หลังเป็นแบบ หรือว่าจะใส่เป็นแบบสปอยเลอร์ใหญ่ๆไปเลยดี มันก็สวยแต่แบบมันไม่เข้ากับแบบสไตล์การ drift เลยเนี่ย อันเนี้ยโอเคมันไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ราคา 2,500 เอาไว้ก่อน <laughs> ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เอาไว้ก่อน โอเคท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาที่เราได้ทำการแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชุดแต่งเดิมๆเลย มันก็สวยขึ้นมาอยู่เพราะว่าซุ้มล้อมันกว้างออกมาอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะ ในส่วนของเครื่องยนต์ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสามารถใส่เครื่องอะไรได้บ้าง ตอนนี้เราใส่เครื่อง S20B ครับ ก็เป็นเครื่องที่แบบติดมากับรถเลยนะ แรงม้าก็แบบเท่าไหร่ 220 แรงม้าครับ 4 สูบ รอบนี้จะอยู่ที่ 7,000 รอบต่อนาทีครับ ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ ต่อไปเครื่อง J เครื่อง J นี่ 275 แรงม้ารอบนี้ 7,500 ส่วนน้ำหนักนี่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 15 กิโล แต่มันจะได้ในส่วนของแรงม้าแล้วก็ รอบที่สูงขึ้น ผมมองว่ามันคุ้มนะ ถ้าใส่เครื่อง J โอเค ต่อไปในส่วนของเทอร์โบมีเทอร์โบไหนที่มันดีๆบ้าง เทอร์โบก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับ นะก็แบบเดิมๆ เหมือนไม่มีอะไรเลย แล้วก็ในส่วนของพวกสติกเกอร์อันนี้ก็ไม่ขอดูแล้วกัน เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสติกเกอร์อะไรที่อัปเดตเข้ามา เดี๋ยวเราจะรีวิวแค่รถ S15 คันนี้ก็น่าจะเพียงพอกันแล้วนะครับ ก็ในส่วนของลายรถอันนี้พี่ก็เอาไว้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้เราจนครับดูดิ ตังค์ไม่มีสักบาทหนึ่ง <laughs> มี 2,000 เอาไว้เปลี่ยนยางดีกว่า เดี๋ยววันนี้ครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเอารถ S15 คันนี้ไป drift ในโหมดออนไลน์กันเลยนะครับนะ ไปลอง drift กันดูว่ามันจะ drift ดีหรือเปล่านะครับนะ โอเคมาครับท่านผู้ชมครับ ร้านแรกที่เราจะมาซอฟๆในวันนี้ครับ EB Mountain Pass โอ้โห ไม่ได้เล่นมาค่อนข้างจะนานพอสมควร อ๋อเข้ามาก็เจอ S15 2 คันจอดทำอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นะ เราขออนุญาตแซงพี่แกไปก่อนนะครับ อ๋อ <laughs> เฮ้ยทำไมมันปีนเขาไม่ได้วะหลบหน่อยก็ได้ เดิมๆ ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าเดิมๆ ทั้งหมดเลย ไม่ได้อัพอะไรเลย มา เปลี่ยนแค่ยางนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง drift กันหน่อยว่ามันจะลื่นหรือเปล่า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ถือว่า drift พอใช้ได้อยู่ครับ ถ้าอัพเครื่องมาเต็มผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ แต่เอาไว้ฟาร์มเงินแบบ ให้ฟูกว่านี้ก่อนครับ ตอนนี้ตังเอาไว้เปลี่ยนยางรถก็ยังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า โอเค เฮ้ยเนียนๆไม่ได้เล่นนานก็รู้สึกแบบ พอกลับมาเล่นก็ยัง มันก็สนุกดีนะมันก็ยังแบบ พอเล่นได้ไม่ได้แบบ ถูๆไถๆเลยอันนี้เรียกได้ว่าแบบใช้ประสบการณ์ในการเล่นล้วนๆนะไม่ได้ใช้ฝีมือ คือถ้าคนมีประสบการณ์จะรู้เลยว่า drift ด่านนี้ด่านนี้ควร drift ไปลายไหนแบบไหน ถึงแม้รถจะไม่แรงก็ช่างมันเกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> ก็อธิบายไปมั่วเนาะ เอาโอ้โหเกือบชนครับ แม่ถ้าไม่เบรกเมื่อกี้นี้คือไปแล้ว ข้างรถนี่ไปแล้ว โอเคเราทำการเปลี่ยนด่านกันบ้างดีกว่ามาต่อกันที่ด่านกันชัยกันเลยครับผู้ชม นะ โอเคทางเคลียร์ดิฟไปเลย จริงๆพี่ก็ไม่ได้ว่าจะเลือกใช้ล้อแม็ก คู่นี้หรอกนะ เขาเรียกว่าคู่หรือเปล่าวะ ทั้งสองคู่นั่นแหละ คือตอนนี้ไม่มีตังก็เลยแบบว่ามีอันไหนก็ใช้ไปก่อนก็เลยแบบใช้แม็กตัวนี้ แทนไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้ช็อตอยู่ครับไม่มีตังค์ ก็มันก็พอใช้ได้นะแต่ในส่วนของโช้คนี่รู้สึกว่า อยากทำให้มันเตี้ยกว่านี้อีกโช้คมันรู้สึกว่ามันอยากจะสูง อยู่นิดหน่อย โอ้โหผมอุตส่าห์เบรกหลบคันข้างหน้าแต่คันข้างหลัง ไปแล้วสภาพรถไม่หล่อเลยโอ้โห ผู้ชมดูดิคนเล่น S15 เยอะมากครับ มึงจะแซงก็แซงครับมึงจะมาชนกูอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ กูเสียค่าซ่อม รถไม่หล่อเราไม่อยากจะขับเท่าไหร่นะ พอดีว่าซื้อมาแพงครับเราต้องแต่งให้มันหล่ออยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นมันจะไม่มีอารมณ์ดิฟ เข้าใจความรู้สึกไหม คือถ้าใครซื้อรถมาก็อยากให้รถแบบสวยๆนะ ถ้ารถโดนชนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเหมือนกัน นี่ก็พอได้โอ้โห S15 เต็มเลย ด้านหลังกับ S15 <laughs> เรียกได้ว่า S15 ทั้งเซลล์ครับเป็นรถที่หลายๆคนรอคอยจริงๆคันนี้ โอเค มาครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านกันชัย TA ครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับว่ารถคันนี้เดิมๆเนี่ยวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับกับการวิ่งกริบนะหรือว่าวิ่งแบบไม่ต้องดิฟ ไปเรามาลองกัน อันนี้คือเป็นรถเครื่องเดิมๆเลยครับ SB20 ใช่หรือเปล่าวะ RB20 หรือ SB วะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ ไอช่วงล่างก็พอใช้ได้เลย พอใช้ได้ <laughs> เอาจริงๆถ้ารถมันวิ่งไม่เร็วมันก็แบบลื่นยากอยู่ เฮ้ยเข้าโค้งดีเข้าโค้งดี170กว่าครับความเร็วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเข้าโค้งดีมากเข้าโค้งดีมากหรือผมคิดไปเองวะ เฮ้ยเข้าโค้งเกาะถนนดีมากครับดูดิ หรือน่าจะเป็นเพราะว่ารถแรงม้ามันยังไม่เยอะเลยมั้งมันก็เลยเกาะถนน คือปกติคันอื่นนี่คือแบบเหยียบคันเร่งเข้าโค้งนี่คือมันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่คือนี่แบบมันแบบเนี่ยไปตามมือเราเลย เอ้ยถือว่าใช้ได้นะช่วงล่างนะ หรือผมจินตนาการเอาเองวะ <laughs> เฮ้ยจินตนาการ คือเกม FR มันไม่เหมือน CarX ครับ CarX นี่คือแบบถ้าเซ็ตช่วงล่างมายังไงก็ มันก็จะ drift ได้อย่างนั้นครับแต่นี่คือแบบช่วงล่างเหมือนกันทุกคัน พี่คิดว่าให้เราใช้จินตนาการในการแบบ เล่นเอานะครับมันจะมีแบบความสุขในการเล่นมันจะสนุกอะไรอย่างงี้ <laughs> ไอ้ก็ลืมดูนะเมื่อกี้วิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ น่าจะ200ถึงไหม เอาทางตรงนี้สิ ในตรงนี้ทางตรง แต่มันขึ้นเนิน2โอ้ขนาดเกียร์4ยังแบบจะ200แล้วผมว่าน่าจะได้อยู่ละมั้ง200มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลอง drift กับบอทระดับโปรกันดูครับรถเดิมๆครับไม่ได้แต่งอะไรเลยในส่วนของเครื่องมาดูกันซิว่าบอทระดับโปร400แรงม้าเนี่ยเราจะสู้ได้หรือเปล่ากับรถเดิมๆในสัน silvia S15 ครับ มาลองดูกันสักหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่าบอทจะโหดขนาดไหนระดับโปรเนี่ย โอ้โหเขาตามมาติดๆเลย <laughs> เนียนๆไป ทำความเร็วได้125ธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหน เอาว่ะ เอาว่ะเอ้ยสเกิร์ตหน้าชนนิดหน่อย ทำคะแนนได้108มารอบตามเราต้องตามให้ดี ไม่รู้จะตามทันหรือเปล่าเฮ้ยทัน เฮ้ยไม่ถือว่าแรงมากนะคู่แข่งเรา เฮ้ยพอได้ ระดับโปรพอเล่นได้กับรถเดิมๆนี่คือรถเดิมๆเลยนะ เฮ้ยเล่นได้สบายๆเลยนะเนี่ยแข่งกับบอทระดับโปรฟาร์มเงินได้สบายเลยเนี่ย เฮ้ย มันสู้ได้สบายเลยครับ เผลอๆสู้กับระดับแบบซุปเปอร์ได้เลยนะเนี่ย โอ้ยเกินไปบางทีได้ตังค์มา 2,000 เดี๋ยวเราจะลองสู้ในระดับสูงสุดของบอทกันดูครับว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่านี่ก็ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นบอทระดับซุปเปอร์แล้วนะครับนะนี่พี่กดให้ดูกันสดๆเลย500แรงม้า นะบอทระดับนี้500แรงม้าประมาณน่าจะ700แรงม้าได้แล้วมั้ง มาดูกันซิว่า S15 คันนี้เดิมๆเนี่ยจะสู้บอทระดับโปรได้หรือเปล่าไม่ใช่บอทระดับซุปเปอร์ ไป เนียน จริงๆมันก็อยู่ที่ฝีมือคนขับ ด้วยแหละ คนละครึ่ง รถครึ่งหนึ่งฝีมือครึ่งหนึ่ง รอบนำเราทำคะแนนได้เยอะกว่าครับของเราทำไปได้112ของบอท95มาดูรอบตามกันบ้างว่าเราจะตามกันได้หรือเปล่าจะตามทันหรือเปล่า ผมมองว่า ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่าเอ้ยทัน จังหวะกระโดดยังไงนี่ยังไง โอ้โหได้อยู่ได้อยู่อย่าชน ขอชิดชิดขอชิดชิด จะได้บวกคะแนนขึ้นเยอะๆ เอ้ยเอาเรื่องครับ เฮ้ยเดิมๆมันก็สู้ว่ะระดับซุปเปอร์ได้สบายๆเลยท่านผู้ชมครับโอ้โห เฮ้ยที่รถเดิมๆ ดูดิฟาร์มตังได้ตาละ 2,500 ยังไม่ได้อัพอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยสุดยอดครับสุดยอดจริงๆรถคันนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนซื้อเลยซื้อเลยโอเคนะครับทุกคนครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนสนุกไหมครับวันนี้นี่ก็น่าจะจบไว้ประมาณแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรจะรีวิวให้ท่านผู้ชมรู้แล้วนะครับเอาไว้คราวหน้าให้พี่อัปเกรดรถคันนี้ให้เต็มเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้ดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่แบบ stream ไลฟ์สดอันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับนะช่วงนี้พี่ก็แบบ พูดตรงๆเลยนะขี้เกียจ <laughs> นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับนิสสัน Silvia S15 กับเกม FR Legend นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจคลิปวิดีโอนี้กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ